ฮัลโหลฮัลโหลดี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 พวกผมซาตาน1234นะครับผมแล้วนี่ผมก็มาอยู่กับเพจเกม Digimon Master Online นะครับผม อันนี้ผมก็เพิ่งมาหันไปดูโฆษณาทีวีตอนกำลังเล่น SD กันดั้มอยู่พอดีนะ แล้วก็เห็นว่ามันเล่นได้ฟรีแล้ววันนี้นะผมก็เลยนะลองกำลังจะ เนี่ยเพิ่งกดปุ่มดาวน์โหลดไปเนี่ยกำลังดาวน์โหลดเลยรอประมาณ5ทีนะผมก็กำลังจะมาสมัครสมาชิกเพื่อจะมาลอง first play ให้ทุกท่านได้ดูกันนะผม อันนี้เงื่อนไขอะไรก็ช่างนะยอมรับไปเถอะสมัครสมาชิกเลขบัตรประชาชนนะ ส่วนนี้ผมก็จะต้อง ขอ คัดไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวแม่งจำไปใช้กัน อ้าวแล้วครับผมหลังจากที่ ประกอบข้อมูลหาอะไรมาเรียบร้อยแล้วผมก็ กรอกข้อมูลไปกดยืนยันนะครับผม ชื่อเล่นในเว็บบอร์ดแย่หน่อยนะสตาร์1234มีใครก็ไม่รู้ใช้ไปแล้วเลยต้องเปลี่ยนกันสักหน่อยได้เลยเนี่ย โอเคลงทะเบียนเรียบร้อยเดี๋ยวก็รอการดาวน์โหลดอันนี้เสร็จสิ้นนะผมเดี๋ยวผมจะคัดไปทีคือตอนได้เริ่มเล่นเลยอ่ะคัดไป เอาละสวัสดีครับตอนนี้เราก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็มีเสียงเกมผมยังไม่ได้ตั้งค่าในการลดเสียงนะครับ ถ้าเสียงผมเบาไปก็ต้องขออภัยด้วยครับ ก่อนอื่นก็ต้องมา login กันเลย ไปจัดไป เอ้ยผิด ถูกป่าวะ เอาใส่พาผิดมั้ง โอเคครับผมตอนนี้ก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับผมก็มีเบลเฟมอนกับลิเวียมอนนะ ผมก็ขอเลือกอันแรกเลยแล้วกัน first play เลยสดๆร้อนๆเพิ่งดาวน์โหลดเสร็จ ให้เลือกตัวละครนะครับเลือกใครดี อันนี้อันนี้หรือว่าอันนี้ เราไปเอาตัวผู้หญิงอ่ะเอ๊ะตัวนี้ว่ะตัวนี้แม่งเท่ว่ะ เดี๋ยวชื่อเราก็แน่นอนนะซาตาน1234เอาไปเลยจัดไป สร้างเลย ดิจิมอนนะโอ้มี3ตัวเองเหรอ ผมไปเช็คข้อมูลมาตัวนี้ดีสุดนะผม อ๋อต้องตั้งชื่อให้ดิจิมอนเราด้วยนะฮะโอ้โหชื่อดิจิมอนเอาเป็นตัวอะไรดี เฮดีสแล้วกันนะผมอ่ะ1 2 3 4แปะ เป็นเทพความตายเหมือนกันโอเค เรียบร้อยแล้วนะผมก็สร้างไม่ก็ต้องกดเริ่มโอเค ครับผม เสียงเกมก็เบาลงแล้วนะก็พูดธรรมดาได้ ทิปอะไรเนี่ยยิ่งความสนิทของตัวดิจิมอนกับเทมเมอร์สูงสูงขึ้นจะส่งผลให้ดิจิมอนอะไรก็ไม่รู้ อ้าวมาแล้ว เดี๋ยวนะผมก่อนอื่นจริงๆเลยขอตั้งค่าเกมก่อน เสียงนะครับ ขอให้มันเบาหน่อยก็แล้วกันนะผมเพราะว่าผมพูดสู้กันไม่ได้ นะโอเคพูดธรรมดาได้แล้ว โอเค เดี๋ยวนะเริ่มต้นผจญภัยครั้งใหม่ให้ double click ที่ไอเนี่ยไอหน้าเดือเนี่ย อ่ะ double click การฝึกหัดตกลงไม่อ่านอะไรทั้งนั้นนะ คลิกขวาเพื่ออะไรเลื่อนซูมเข้าซูมออกแล้วก็ double click กันมาอีกที อ๋อมันให้ดูวิธีการปรับเปลี่ยนมุมกล้องนะฮะ การฝึกหัด2การเคลื่อนที่ตัวละคร ก็คลิกไปตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้เพื่อเดินนะให้คลิกมาในวงนี้ อาจจะวิ่งไปชวิ่ง ไปชวิ่งอุ้ยกดตัวอะไรไปเนี่ย ฮะ อ๋อกดตัวดีเพื่อดูข้อมูลดิจิมอนเรานะเมื่อกี้กดมั่วไปโดนเฉยเฉยเลย การฝึกหัด2สำเร็จแล้วนะผม เอาอีกการฝึกหัด3ดูซิจะให้ทำอะไร ต่อไปอะไรเนี่ยกดปุ่ม M บนคีย์บอร์ด การเล่นราบรื่นยิ่งขึ้นเดี๋ยวนะ การฝึก3ตำแหน่ง AC กดปุ่ม N เพื่อเปิดหน้าต่าง ก็อ๋อเหมือนการเปิดแมปอะครับผมแล้วก็อะไร หน้าต่างแล้วให้ทำอะไร NPC คลิก อะไรครับมันก็ทำการค้นหาละมั้งครับ อะไรมาเนี่ย แล้วก็อ๋อ พอทำการค้นหาเสร็จปุ๊บนะครับผมมันก็จะ แสดงทิศทางนะครับผม ไปโอเค ให้ไปหา NPC นะครับผม อันนี้ก็ First Play นะก็จะมาเล่นแบบพื้นฐานกันก่อนยิบย่อยเล็กน้อยนะครับ สำเร็จแล้ว มีอะไรทำอีกการฝึกหัดที่4เดี๋ยวนะเริ่มสู้แล้วผมเดี๋ยวอะไรเนี่ยเริ่มสู้กดแท็บ เลือกศัตรูแล้วทำการต่อสู้ไหนแท็บแท็บ แยบแยบแยบ แยบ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  แยบแยบแยบ เรียบร้อยครับหงายเงือกไปทีเดียว อ้าวเรียบร้อยสำเร็จ อ่ะไงต่อ การฝึกหัดที่5อ้าววิธีใช้ skill อ้าวครับผมได้เลิกการใช้ skill แล้วครับไหนส่งเหยื่อล่อที่ไหนมา F1 แล้วก็ F1 โอ้โหเป็นชุดแล้วผม โอ้โห เป็นรัวเป็นชุดแล้วผมมัดปืนกลเลยทีเดียว อ่ะ เรียบร้อยฝึกที่5สำเร็จแล้วอะไรต่อ การฝึกที่6อ้าว อะไรเนี่ยเริ่มการค้นหาเดี๋ยวนะ เราจะค้นหาดิจิมอนที่เป็นศัตรู แล้วค้นหาอันนี้ ยังไงวะเดี๋ยว กด L อ๋อเพื่อเปิด quest นะผมแล้วก็กด play เหรอเอ้ยไม่ยอมแพ้ไม่เอาไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมเดี๋ยว หมายความว่าไง รางวัลเป้าหมายรายละเอียดเดี๋ยวนะ ให้คลิกอะไรเนี่ย อ๋อให้คลิกที่ชื่อนี้นะครับผมแล้วก็ อะไรเนี่ยลวนอะไรลวนส่วนป่าขนาดเล็ก คลิกอันนี้ กดการค้นหาผมแล้วมันก็จะ เนี่ยที่เราฝึกมามันก็จะแสดงลูกศรทิศทางไปให้ เดี๋ยว มันทำไมมันให้กดอันนี้กับเราอีกอะ อ้าวสำเร็จแล้ว อ้าวอะไรวะ ยังไม่ทันทำอะไรเบย อันที่7นะผมพี่ยกเลิกทำยังไง เดี๋ยวนะที่รูปไอคอนของ NPC หรือ Digimon ที่คุณกำลังค้นหานี่เหรอ อ๋อเนี่ยไงอ๋อ ก็แค่คลิกไปเดี๋ยวมันก็ยกเลิกให้ได้เองครับผม โอเค เห็นไหมสมาชิกใหม่แน่นอนครับผมเราเพิ่งเป็นหน้าใหม่เล่นสดๆร้อนๆเลยทีเดียวเชียวนะครับ อ่ะ โอ้โหเต็มเลยอะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ทีครับผมเดี๋ยวดูก่อน ศูนย์บัญชาการรายละเอียดครับผม เป้าหมายพูดคุยกับมิกิ แล้วก็ไปที่หมู่บ้านอันนี้ ค้นหาก่อนเพื่อฟังสิ่งที่มิกิบอกแล้วก็ไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับผมช่างมันก่อนตอนนี้ไปตามที่หมู่บ้านไปตามที่หมู่บ้านมันต้องการให้เราไปก่อนนะ โอ้แดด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  ให้เข้าไปใน warp เหรอ กระโดดเข้าไปเลยเข้าไปกระโดดเข้าไปใน warp hole แวบ อันนี้ก็เป็นรอโหลดโอ้เฮ้ยภาพสวยใช้ได้เนี่ยไม่ธรรมดาทีเดียวเชียวเลยนะ ออกมาจาก warp hole เรียบร้อยแล้วนะผมแล้วก็ มาถึงหมู่บ้านแล้ว แล้วก็พูดคุยกับมิกิ ครับผมประเด็นคือมิกิอยู่ไหนฮะค้นหาได้ไหมเนี่ยใช้ ทำการค้นหาแม่งสบายว่ะ เดี๋ยว ทำการค้นหาแล้วนะ แล้วก็ไปตามลูกศรเขียวๆนะ ถ้าสีเขียวนี่อาจจะแปลว่ากำลังยังอยู่ไกลอยู่ก็ได้ก็เป็นได้นะ นะผมตรงนั้นแน่ๆแล้วตรงที่คนชุกชุมกัน มันต้องใช่สิ โอ้โหมีภาพเด้งมาตัวเบลเลอร์เลย เราคือสมาชิกใหม่ที่หนึ่ง แค่นี้คือสำเร็จเลยเหรอโอเคสมาชิก2ส่วน1แบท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 อ้าว ไอเนี่ยโอ้โหมีโอ้ยเป็นอะไร cutscene เหรอยินดีที่ได้รู้จักโอเคครับผมยินดีด้วย หน้าที่ของฉันคืออะไรเนี่ย รับ return อะไรอะและสแกนดิจิทามะอะไรก็ไม่รู้นะผมร่วมดิจิแบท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  บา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 รออะไรอะไรมันจะบุยบุย บอกไปพบกับใครก็ไม่รู้ ตามลูกศรไปเป็นพอครับผม พบกับคุณลุงคนนี้นะผมเอาลุง what's up สำเร็จเลยนะไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นสำเร็จเลย นี่แหละครับความจริงของเกมนี้ โอเคก็เป็นฉากสนทนากันอีกแล้วสวัสดีกูชื่อนี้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 โอเคคุณเป็นปั๊บดูแข็งแรงแต่นี่อันตรายมากต้องระวังตัวโอเคปั๊บ โอเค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  อะไรก็ไม่รู้ผมเองก็ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกันผมก็ไม่ได้อยากอ่าน ไม่ได้อยากเสพเนื้อเรื่องเกมนะผมมาเล่นเกม โอเคสำเร็จเลยไม่ต้องทำอะไรอีกแยะ ฮะเมื่อกี้ติดปีกอะไรอ่ะ3 ใน 1โอเค อะไรคุณรู้หรือเปล่าที่เจอมันมี3ประเภท เฮ้ยอันนี้น่าสนใจลองฟังไว้ก็ไม่เสียหายนะ ประเภทแรกคืออะไรเปลือกไข่ อะไรอ่ะ ไม่สามารถนำไปทำอย่างอื่นได้ก็หมายความว่าเก็บไว้เฉยๆประเภทที่2คือดิจิที่มี Data อยู่ภายในเอาไปสแกนให้ได้ Data ใช้งานต่อไป หมายความว่าเอาไปสแกนใช้งานได้เหรอประเภทที่3คืออะไรอ่ะ Mercenary Digitama คือไข่ที่สามารถนำไปฟักเป็นดิจิมอนได้ก็คือมาเป็นก็เหมือนเป็น ประมาณว่าไข่ไก่อะไรประมาณนั้นก็คือฟักออกมาให้ทำอะไรได้ก็ดองไว้เป็นขั้นที่2ฟักได้เป็นขั้นที่3มั้งนะฮะแล้วก็ทั้งหมดนี้คือดิจิทามะทั้ง3ประเภทโอเคครับผม ดิจิทามะที่มีอะไรเนี่ย Data อยู่ภายในโอ้เดี๋ยวจริงมันเยอะ แล้วไปไหนต่อเฮ้ยเดี๋ยวตามผู้สอนไปครับผม เจอแล้ว double click ไปฮะแล้วก็ปล่อยเลย มีแต่คนเล่นอากูมอนว่ะ ผมพอรู้จักอยู่ก็คืออากูมอนคือไอ้ตัวเหลืองๆเนี่ยแม่งอยู่ทุกภาคเลยแม่งเป็นตัว basic เลยทีเดียวแล้วผมก็มาหาป้าหาผมใครเนี่ยป้า what's up สำเร็จแล้ว ป้าให้เราทำอะไรอีกอะ คุยกับป้าผม ป้าก็จะอะไรก็ไม่รู้อ่ะพอเราไม่ได้มาเสพการอ่านอะไรทั้งนั้นไม่ฟังรายละเอียด นะผมมั่วๆไปเดี๋ยวก็เล่นได้เอง นี่คือวิธีการเล่นเกมของผมนะ มีตู้เก็บไอ้นี่ด้วยเหมือนโปเกมอนเลยอ่ะ สำเร็จไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นก็สำเร็จนะ มันอะไร level up หลายรอบแล้วเนี่ย โอ้โหมาก เรามาสแกนนะเราคอยดูว่าผมว่ามันจะสแกนกันยังไง เดี๋ยวนะ รับมาไปเอาที่ได้มาไปสแกนนะ คุณสามารถกดที่อัตโนมัตินะและลากไอเทมมาเก็บที่ช่องเพื่อในช่องสแกน <coughs> อ๋อเมื่อสแกนเสร็จแล้วก็สามารถรับไอเทมจากฉัน สงสัยใช่ไหมว่าสแกนและจะได้อะไรใช่สงสัยมากเลยกูงงมาตั้งแต่แรกแล้ว ง่ายๆลองทำมันดูเองสิอี อีเหรอมันโอ้โหอะไรเนี่ยลงทะเบียน แล้วก็ลากเหรอ ลงทะเบียนตกลงสแกนอาจจะปิ้ง แล้วก็จะได้อะไรมาวะ คืออะไรโปสเตอร์เนออนนักร้องผู้โด่งดังกูสแกนขายได้โปสเตอร์ ฮะ อะไรอ่ะคลิกที่ใครวะเนี่ยอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวโอ้นี่ไง เอา เราต้องออกก่อน เราต้องออกก่อนนะกูสแกนเสร็จแล้วว่ามา ทำอะไรต่อมา เพลินและติดลมและติดลม quest 5มือใหม่นะครับ รู้ไหมว่า partner ดิจิมอนกับอะไร Mercenary ดิจิมอนต่างกันยังไงไม่รู้ ดิจิมอนเริ่มต้นของคุณก็คือเฮดิส1 2 3 4ของกูเองนะครับผมก็คืออากุมอนลาลามอนแล้วก็กาโอมอนของเราน่าจะชื่อว่ากาโอมอนนะฮะลาลามอนมันดูแปลกๆนะไม่รู้ และฟอลโคมอนอ้าวฟอลโคมอนตัวอะไรอ่ะ มีให้เลือกด้วยวะ เนี่ย ถูกเรียกว่า partner ดิจิมอน partner ก็เป็นคู่หู ส่วน Mercenary ดิจิมอนนะคุณจะต้อง ฟักมันออกมา จากเมอร์เนชารีดิจิทามะ เหมือนประมาณว่าทามากอตป่ะประมาณว่าฟักไข่เลี้ยงเอง เปล่าวะ การฟักอันนี้ NPC เครื่องฟักไข่ใส่ไข่แล้วก็ฟักแต่ละครั้งได้ Data ในการฟักด้วย Data นี้สำหรับใช้ในการฟักอะไรเนี่ยตึ๊บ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  ไม่ค่อยเข้าใจนะไม่ get ว่าเขาต้องการให้เราทำอะไรเดี๋ยว นะรางวัลก็คืออะไรก็ไม่รู้ มาให้เราทำอะไร ต้องไปหา อันนี้ต้องไปหาคนคนนี้ อ๋อคือกลับไปหาไอแว่นดำไอลุงแว่นดำนะ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหไม่ได้เลยตัวอะไรวะเนี่ย มันเท่ว่ะเฮ้ย ร่างวิวัฒนาการของตัวเราปะวะเนี่ยอีตัวนวมเนี่ย ใช่เหรอแพง รู้ได้ไง มัวเปล่ามันคนละตัวกันนะ ใช่มันเถอะใช่ไม่ใช่รอลุ้นเอาวะ วาร์ปโฮ โอ้โหตัวอะไรเนี่ยใส่นวมโอ้โหเท่จังเบยอะ <coughs> โอ้โหมัวเสียงมากไปเป็นไงล่ะกู สวยเบย ภาพมันก็ไม่ได้กิ๊กก๊อกไปเนี่ยมันก็สวยไปอีกแบบนึงเนาะ เดี๋ยวปรับมุมกล้องก่อนหมุนไปนะครับผมเพิ่งเห็นในโฆษณาทีวีเลยเพิ่งได้มาเล่นไม่นาน Data กับ Evo อะไรเอ่ย รถใหม่สมาชิก5สำเร็จแล้วเหรอ โคตรหาเอาภารกิจแรกจากศูนย์บัญชาการหรือเราจะเอาคำขอร้องของแม่ของอิโนเอะดีนะครับผม เดี๋ยวเราจะเลือกทำอะไรเดี๋ยวค่อยไปติดตามกันในคลิปหน้าก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับมาเล่นเซิร์ฟให้ดูแค่นี้แหละบาย